สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆคุณครูชื่อคุณครูศศิธร หงษ์อุดรค่ะ ชื่อเล่นว่าคุณครูบีค่ะ อยู่ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูดารวรรณสมนัสชื่อเล่นคุณครูนุชประจำชั้นอนุบาลสามทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆคุณครูชื่อคุณครูสาริกาปฏิเพนางชื่อเล่นว่าครูกาค่ะสอนประจำชั้นอนุบาลสามทับสามค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยเพลงว่าสวัสดีเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีแบบไทย แล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกทุกคน แบบสากลแล้วก็แบบไทย แบบสากลแล้วก็แบบไทย ค่ะวันนี้เราจะเข้าสู่ใบงานหน่วยเศรษฐกิจพอเพียงนะคะอ่าคราวนี้เรามาดูนะคะว่า ใบงานหน่วยเศรษฐกิจพอเพียงของเรานะคะ อ่าคุณครูกาทำไงคะ
นักเรียนเห็นตัวอย่างไหมคะ ให้นักเรียนปะติดด้วยเมล็ดข้าวเปลือกตามรูปภาพที่ครูกำหนดให้นักเรียนเห็นรวงข้าวไหมคะคุณครูทำให้แล้วให้เด็กๆเอา เมล็ดข้าวเปลือกมาติดตรงนี้นะคะก่อนที่เราจะไปทำใบงานเราต้องมาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ อันแรกนะคะกาวลาเทคค่ะถ้านักเรียนไม่มีกาวลาเทคนะคะให้นักเรียนใช้หลอดกาวน้ำที่เป็นแท่งก็ได้นะคะ อันที่สองอันนี้คือเมล็ดข้าวเปลือกที่เราจะติดในวันนี้นะคะเป็นข้าวเปลือกเหนียวหรือข้าวเปลือกเจ้าก็ได้นะคะ ส่วนนี้คือสีนะคะเราจะเอาไว้ทาพื้นดินกับ ใบข้าวนะคะงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะก่อนที่เราจะทำนะคะเราต้องระบายสีก่อนนะคะเพื่อเป็นการที่เราทำปะติดเมล็ดข้าวเปลือกแล้วมันจะไม่หล่นนะคะอ่าคุณนุชระบาย
อันดับแรกนะคะเทคนิคการทำเราต้องระบายสีข้าวก่อนนะคะ ใบข้าวเราต้องระบายสีเขียวสีเขียวกรีนแปลว่าสีเขียวนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะที่คุณครูสอนอ่าคราวนี้ พอ เราระบายสี เขียวเสร็จแล้วนะคะอ่าคราวนี้เราก็มาระบายสีดินดินสีอะไรคะสีน้ำตาลสีน้ำตาลบราวแปลว่าสีน้ำตาลเวลาระบายสีนะคะนักเรียนให้ นักเรียนนะคะระบายสีไปแนวทางเดียวกันนะคะมันจะได้สีสวยค่ะ อ่าพอระบายสีดินเสร็จปุ๊บนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะเอาเมล็ดข้าวมาติดก่อนที่จะติดนะคะให้เอามือนะคะไปแตะที่กาวแล้วก็มาทา รวงข้าวเป็นช่อเป็นช่อเลยนะคะทีละช่อนะคะแล้วคราวนี้ก็เอาเมล็ดข้าวมาติดนะคะทีละเม็ดละเม็ดนะคะ อ่า งานชิ้นนี้จะเป็น ฝึกสมาธินักเรียนได้ดีมากเลยนะคะ นักเรียนต้องมีสมาธิมีสติในการทำนะคะ งานมันก็จะได้ออกมาสวยๆนะคะ อ่าสมมตินะคะอ่าเมื่อปาติดเสร็จแล้วนะคะดู อ่า ดูค่ะ ต้นข้าวของเราเป็นยังไงบ้างคะ อ่าต้นข้าวของเรา มีรวงข้าวมีใบใบสีเขียวเห็นไหมคะ สวยไหมคะเวลานักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนนะคะเขียนชื่อตัวเองอยู่ด้านล่างด้วยนะคะเห็นไหมคะพอเขียนชื่อเสร็จแล้วก็ต้องเขียนตัวเองอยู่ชั้นอนุบาลอะไรเขียนด้วยนะคะอนุบาลสามทับหนึ่ง สามทับสอง สามทับสามตัวเองอยู่ชั้นอนุบาลไหนก็เขียนอนุบาลนั้นนะคะอนุบาลสามทับอะไรก็เขียนลงไปนะคะคราวนี้อ่าคุณครูนุชกับคุณครูบีคุณครูกานะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ